ยังสวยไม่เปลี่ยนโอปอล์ ปาณิสราขอใส่ชุดแต่งงานอีกครั้ง เนื่องในโอกาสครบรอบแต่งงาน สิบ ปีพิธีกรสาวอารมณ์ดีดีกรีคุณแม่ลูกสองโอปอล์ ปาณิสราอารยสกุลก็เลยถือโอกาสพาตัวเองย้อนวันวานหยิบเอาชุดแต่งงานที่เคยใช้ขึ้นมาสวมใส่อีกครั้ง ซึ่งโอปอล์ยังบอกเล่าความรู้สึกหลังจากที่ได้หยิบเอาชุดแต่งงานเมื่อ สิบ ปีก่อนขึ้นมาใส่อีกครั้งผ่านการโพสต์ข้อความลงบนอินสตาแกรมโอปอล์ ปาณิสราด้วยว่า ครบรอบแต่งงาน สิบ ปีคุณชอน เอส อี เอ็น พี โอ อี เอ็ม ชวนหยิบชุดแต่งงานมาทำอะไรสนุกสนุกสิบปีที่แล้วปอบอกคุณชอนว่าในวันสำคัญปออยากได้ชุดแต่งงานที่บ่งบอกความเป็นตัวเองให้มากที่สุดเรียบที่สุดขอไม่ลูกไม้ไม่ปักไม่เลื่อมปอยังจำความรู้สึกตอนคุณชอนหยิบดิบดินสอมาร่างแบบและตอนลองชุดครั้งแรกได้ดีว่าปอรักชุดนี้มากแค่ไหน สิบปีผ่านไปดีใจที่ได้กลับมาใส่ชุดนี้อีกครั้งและชอบมากที่คุณชอนแมทชุดแต่งงานเป็นชุดใหม่ๆขึ้นมาได้อีกไว้อีกสิบปีข้างหน้าเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันอีกกับชุดนี้นะคะ S E A N P O E M N O T E P E R A P O E M Official ในขณะที่แฟนคลับและเพื่อนๆซึ่งนอกจากจะเข้ามากระหน่ำกดไลค์รัวๆและชื่นชมว่ายังสวยแป๊ะไม่เปลี่ยน